สวัสดีครับ อยู่กับร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถนะครับ วันนี้เราจะพามาดูงานติดตั้งชุดฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น All New Fortuner 2.4G ปี 2020 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะครับ เริ่มกันที่รีโมทเดิมของรถนะครับ ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถสั่งเปิดและปิดที่รีโมทเดิมของรถได้เลยนะครับ การใช้งานสะดวกสบายนะครับ รัศมีรีโมทไกลแค่ไหนก็สามารถสั่งเปิดและปิดที่รีโมทเดิมของรถได้เลยนะครับ รถเพิ่งออกจากศูนย์เลยนะครับคันนี้ก็นัดช่างมาติดออปชั่นเสริมเป็นชุดฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นเลยนะครับ และยังสามารถสั่งเปิดที่สวิตช์ด้านท้ายนะครับ ปุ่มเปิดเดิมแค่กดปุ่ม ฝาท้ายจะเปิดขึ้นอัตโนมัตินะครับ สวิตช์ด้านท้ายแค่กดปุ่ม ฝาท้ายก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ การใช้งานสะดวกสบายนะครับ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะเปิดและปิดนะครับ ถือของเต็มมือไม่สามารถเปิดประตูด้วยมือได้นะครับ มีกุญแจอยู่ที่ตัวเราก็สามารถเตะเปิดและปิดได้เลยนะครับรถก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติด้วยนะครับ การใช้งานสะดวกสบายนะครับ นอกจากนั้นยังมีสวิตช์ปิดเปิดด้านในอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่งอยู่ในรถเราก็สามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองระบบ safety กันหนีบกันนะครับ ทุกชุดจะมีระบบนี้มาให้นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยของชุดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ถ้ามีสิ่งของกีดขวางหรือคนยืนขวางทางมันอยู่นะครับ มันจะดีดตัวขึ้นอัตโนมัตินะครับ ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดด้านในรถนะครับ เป็นเบ้าสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ แล้วเราก็ยังปลดล็อกหน้าจอไปด้วยนะครับคันนี้ งานติดตั้งราวแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ เก็บสายเรียบร้อยเข้ารูปสวยงามนะครับ เป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นทุกชิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์ด้านท้ายตรงรุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นชุดกรดูดที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบอกโช้คที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็เก็บสายอย่างเรียบร้อยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้านัดติดตั้งนอกสถานที่มากๆนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆจากร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถของเรานะครับ ทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้ามีรับประกัน1ปีเต็มนะครับ วันนี้ต้องขอจบงานรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ